เอาละครับพี่น้องผลงานเพลงผ่านไปนะครับเอ่ยเป็นมาอย่างแน่มาก <laughs> นะครับเพลงนี้โดนบล็อกคือกันพี่น้องของค่าย นะครับของ คงสิเป็นของ อาร์ เอ หรือว่า อันนะครับไม่มันก็จำไม่ได้เป็นว่าเพิ่นบล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วผู้ที่ชมอยู่ทั้ง Facebook Live ก็กราบขอโทษขออภัยหลายนะครับกับลูกทุ่งเพลงหวาน เอฟ เอ็ม เก้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์สถานีวิทยุลำปลายมาศออกอากาศฉบับเลขที่หนึ่งเจ็ดสองหมู่หนึ่งตำบลหินโคนอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์กับคำขวัญที่ว่าเมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟผาไม้สวยรวยวัฒนธรรมระดับเมืองกีฬาโดยมิตรใหม่เมืองย่าโม กับสโลแกนที่ว่าเมืองหญิงกล้าผ้าไหมดีหมี่โคราชปราสาทหินดินด่านเกวียนเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ใจดีให้การสนับสนุนนะครับว่าจะเป็นห้างส่วนจำกัดที่ได้ใช้ค้าไม้ ศูนย์จำหน่ายวัสดุก่อสร้างครบวงจร One Stop Service อิฐหินปูนทรายพี่น้องไม่แปรรูปเหล็กเส้นเหล็กรูปประพันธ์สีตาบานวงกบบานประตูหน้าต่างกระเบื้องปูพื้นสุขภัณฑ์ตกแต่งห้องน้ำห้องครัว บริการรับเหมาเทคอนกรีตขายคอนกรีตปนเข้มเต็มคิวหนึ่งคิวสองคิวเราก็ยินดีบริการมีงานรับเหมาพี่น้องอยากแสดงวัสดุก่อสร้างอยากแสดงคอนกรีตพี่น้องตั้งหัวแถลงการใช้พิซซ่งหอดหน้าบ้านหน้างานศูนย์ แปด หก แปด หก แปด สี่ หนึ่ง สาม แปด ศูนย์ แปด หก แปด หก แปด สี่ หนึ่ง สาม แปดนะครับอารมณ์ไม่ถึงนะครับแสงทองเซอร์วิส ติดกิโลมันเยี่ยมศูนย์จำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้าโทกแก๊สพี่น้องจำหน่ายเตาแก๊สถังแก๊สรับแลกเปลี่ยนแก๊สรับติดตั้งจานดาวเทียมปลอมรับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าพี่น้องซ่อมที่ได้ไม่ถูกใจไปแสงทองเซอร์วิสนะครับแสงทองเซอร์วิสพี่น้องเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนคนละครึ่งสามารถนำมือถือหรือว่าบัตรคนจนมาสแกนรูดซื้อสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ทุกชนิดพี่น้องตามใจพี่ตามใจน้องอยากสิได้แนวใดนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าอยากสิได้ตู้เย็นอยากสิได้ ทีวีจอใหญ่ๆอยากสิได้หม้อหุงข้าวแล้วแต่พี่แล้วแต่น้องนะครับไปเบิ่งเอาไปเลือกเอาที่แสงทองเซอร์วิสนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า สาม เจ็ด ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า สาม เจ็ด ห้า เจ็ด แปดนะครับขอบคุณร้านทองหุ่นนี่แก้วติดสำนักงานเทศบาลลำปลายมาศนะครับศูนย์จำหน่ายเครื่อง สังฆภัณฑ์สังฆทานเครื่องกฐินเครื่องบวชโต๊ะหมู่บูชาพระบูชาพระประธานธรรมาเทศจำหน่ายเครื่องแต่งงานพี่น้องเครื่องสมมาปัดสินไหมสลงไหมโทเล่เครื่องทำบุญตกชนิดพ่อแม่พี่น้องสิทำบุญอุทิศถวายสังฆทานให้ผู้ล่วงลับดับขันให้เจ้ากรรมนายเวรนึกถึงนะครับร้านน้องหุ่นนี่แก้วนะครับติดถนนสีเลนลำปลายมาศโบได้ล้ำพี่น้องนะครับออกจากลำปลายมาศ นะครับใกล้สำนักงานเทศบาลลำปลายมาศอยู่ทางด้านซ้ายมือ ศูนย์ สี่ สี่ หก หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ สี่ สี่ หก หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง นะครับขอบคุณ เด่นชัยยางยนต์นะครับจำหน่ายยางรถยนต์ยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์บริการเปลี่ยนยาง รถยนต์นะครับทุกรุ่นทุกยี่ห้อราคาก็ถือพี่น้องจำหน่ายล้อแม็กแม็กใหม่แม็กเก่าบริการปะยางนะครับรับซ่อมระบบเบรกคลัตช์เกียร์ช่วงล่างรถยนต์ทุกชนิดสาขาหนึ่งติดเล้าริมทางบ้านบุตะวงพี่น้องถนนสายลำปลายมาศออกจากลำปลายมาศอยู่ทางด้านขวามือนะครับสาขาสองถนนสายลำปลายมาศชุมพวงเลยวัดหัวสะพานประมาณสามร้อยเมตรนะครับเลยวัดหัวสะพานได้พี่น้องสามร้อยเมตรอันนี้ก็อยู่ขวามือเดินยางยนต์ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม หนึ่งนะครับขอบคุณร้านน้ำพริกเพิ่มปูนตรงข้ามสระน้ำสถานีตำรวจอำเภอลำปลายมาศนะครับแล้วก็มีบริการรับทำข้าวกล่องน้ำพี่น้องอยากสิกินแนวใดเนาะพี่น้องแนวอยู่แนวกินกับข้าวแนวแซ่บๆแนวแซ่บแนวนัวพี่น้องอย่าลืมไปเบิ่งเอานะครับเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ตีห้าครึ่งฮอดสิบ โมงเช้านะครับแล้วก็นะครับร้านน้ำพริกเพิ่มพูนนะครับพี่น้องก็อย่าลืมไปอุดหนุนอ่านะครับไปอุดหนุนพี่น้องจ้ามเพิ่มลำไปมาอยากเสด็จแนวอยู่แนวกินนะครับไปเป็นกับข้าวยำมื้อเช้านะครับก็อย่าลืมร้านน้ำพริกเพิ่มพูนตรงข้ามสระน้ำสถานีตำรวจอำเภอลำปลายมาศมื้อนี้ว่าให้เพิ่นหลายๆเพิ่นสิได้ <laughs> ให้มิตรประชาสัมพันธ์ต่อไปเรื่อยๆพี่น้องนะครับลูกมักอ่านลูกฮักเป็นไม่ใจดีที่เดียวนะครับแล้วก็ขอเชิญร่วมทำบุญนะครับเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการเปรียญณวัดหนองคูวนารามตำบลหนองคูอำเภอเลยมาศจังหวัดบุรีรัมย์รายละเอียดติดต่อสอบถามพระมหาสิริพงษ์จันทปาโมชโช เจ้าวัดวัดหนองคูวนารามศูนย์ แปด สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก สอง เจ็ด ศูนย์ แปด สอง สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หก สอง เจ็ด นะครับครับช่วงนี้หมดเวลาแล้วคอนทอนเตรียมถ่ายผลงานเพลง เฮ้อหือ หล่อจังวสันกันมีเวลาพอ <laughs> แถมให้อีกนะครับเพลงหนึ่งนะครับให้พี่น้องได้ฟังน้ำกันทุกสิ่งทุกสายพอกันไหมมืออื่น สิบสองนาฬิกาเวลาดีสวัสดีครับ
อื้อหือ หล่อจัง หล่อจริง คู่ใครนั่นนิ่งเป็นบ้า นี่แค่มองสบตา ห่างกันตั้งสี่วา อาหาใจหายวาบ โอ้โห เท่จริง อื้อหือบึกบึน หน้ายืนคล้องแขนขนา ดูท่าทางสุภาพ โสดใช่ไหมอยากทราบ งาบสดีไหมเรา วงแขนกล้ามเป็นมัดมัดอุ๊ยน่าจะกัดแค่เล่นเบาเบาหน้ากระซิบเบียดกายกระแสะ ระวังมือแมะไว้บนหัวเขา อยากกระซิบเบาๆว่าตอนนี้เหงาใจจังเลย หล่อจัง มาดแมน นี่แฟนของใครกันเอ่ย ถ้าพองามสามเชย โจทย์ไม่มีเปิดเผยจะนั่งเขาเกยคุยด้วยทั้งคืน วงแขนกล้ามเป็นมัดมัดอุ๊ยน่าจะกัดแค่เล่นเบาเบาหน้ากระซิบเบียดกายกระแสะระวังมือแมะไว้บนหัวเขา อยากกระซิบเบาๆว่าตอนนี้เหงาใจจังเลย หล่อจัง มาดแมน นี่แฟนของใครกันเอ่ย ถ้าพองามจามเชย โจทย์ไม่มีเปิดเผยจะนั่งเขาเกยคุยด้วยทั้งคืน หล่อจัง หล่อจริง หล่อจัง หล่อจริง
โอ้ยจำกันไม่ได้ รักกันจะเป็นจะตายจำกันไม่ได้ ใช่ไหม หัวใจเราต้องเจ็บชาพาใครมายืนอยู่ข้างกาย กลับมาวันนี้รวยใหญ่ไม่ทักไม่ทายกันบ้าง โอ้ยคิดไปแล้วกลุ้มทุ่มเทความรักหมดใจแล้วทำไมต้องผิดหวัง เหมือนคนไม่รู้จักกันทำลืมกันมันเจ็บเสียจัง ส่งเธอให้ถึงริมฝั่งยังทิ้งกันไปใจแหลกเป็นผง รวยแล้วทำไมมอง แหวนเพชรทองเต็มกาย ลืมแล้วลืมว่าใคร ที่คอยห่วงใย คอยเสริมคอยส่ง รวยแล้วมาแยกวง ลืมคนบ้านหน้าป่าดงลืมสาวรำวงไปหลงสาวสตริง โอ้ยนิยายน้ำเน่าพูดไปกลัวเรื่องจะยาวเพราะเรามันแค่ผู้หญิงถึงเธอไม่รักไม่แค่โดนลอยแพ้ยังอยากท้วงติงสิ่งเดียวให้รู้ตัวบ้างบางครั้งรุ่งเรืองก็อาจร่วงลง รวยแล้วทำไมมอง แหวนเพชรทองเต็มกาย ลืมแล้วลืมว่าใครที่คอยห่วงใย คอยเสริมคอยส่ง รวยแล้วมาแยกวง ลืมคน บ้านหน้าป่าดงลืมสาวรำวงไปหลงสาวสตริง โอ้ยนิยายน้ำเน่าพูดไปกลัวเรื่องจะยาวเพราะเรามันแค่ผู้หญิงถึงเธอไม่รักไม่แค่โดนลอยแพ้ยังอยากท้วงติงสิ่งเดียวให้รู้ตัวบ้างบางครั้งรุ่งเรืองก็อาจร่วงลง
ขณะ